สวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับช่องช่องชื่อว่า L I M F M ผมเห็นเพื่อนคนนั้น ด่าผมยับเลย ก็เลยคนนี้มาด่าผมยับเนี่ยไอคนเมื่อกี้ไงอ่ะผมขอเชิญดิ ฮัลโหลว่า ฮัลโหลได้ยินผมไหม
ได้ยิน
ได้ยินโอเค นายนายต้องสัญญาว่านายจะตกลงว่าด่าหรือไม่ด่า ตั้งแต่
อะไรนะอะไรนะ
นายจะด่านายจะด่าหรือไม่ด่านายนายต้องขอโทษผมก่อนครับนายต้องขอโทษผมก่อนครับ นายเขาหน้าอย่าด่าคนอื่นเด็ดขาดนะถ้านายไปด่าเรานะเราก็ไม่เล่นด้วยนะ เราเสีย
เออ
ก็ได้
ทำไมอ่ะ
ให้โอกาสนะเขาจะให้โอกาสแค่ครั้งเดียวนะ คุณดูครับถ้าไปด่าเพื่อนน่ะมันผิดนะถ้าไปด่าเพื่อนน่ะ อาจจะผิดนะถ้าไปด่าคนอื่นน่ะคนอื่นอย่าไปทำตามคนอื่นเด็ดขาดนะถ้าไปด่าเพื่อนน่ะมันก็ มันก็จะทำให้ ทำให้เราด่าแล้วก็หัวร้อนถ้าด่าหัวร้อนน่ะ ทุกคนน่ะไม่ต้องไปเล่นกับไอ้คนที่ไม่ด่านะ โอเคเจอกันในคลิปหน้าไปก่อนนะคุณดูบ๊ายบายครับบาย